โอ้ พ่อใหญ่เราสั่งให้ลงมาอีกโอ้โห โอ้โห สิ่งออกไปเลยครับ <laughs> สิ่งกลัวบานนี้ โอ้ แห้งบ่อยากมีแล้วเว้ย เอา ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มือนี้ภาพมาเบิ่งรถแมคโครอีกแล้วครับ อันนี้เป็นของ VOLVO ครับ EC 210D โอ้ รุ่นใหญ่ครับมือนี้ VOLVO ครับ ตอนนี้กำลังถมท่ออยู่ เฮ็ดท่อระบายน้ำสระครับออกไป ขุดสระครับแล้วก็ถม ไกลๆนี่ครับ ระยะทางก็ประมาณ บ่ถึง100 เมตรครับนี่ครับมันบังป่าไผ่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยครับ ตอนนี้ลงมาถ่ายแมคโครก่อน เป็นของ ยุทธศิลป์พืชผลครับ หรือว่าของครูหน่อยครับในเขตอำเภอนาตาลนี่คนก็สิฮู้จักอยู่ครับ ประสบการณ์อันยาวนานของเพิ่นครับ ในการขุดลอก ถมที่เคลียร์ลิงพื้นที่ต่างๆครับ เขาก็ใส่บริการเพิ่นมาตลอดครับเพิ่นมีอยู่2คันเนาะครับที่แน่ๆ เป็น VOLVO เบิด2คันครับ ย้อนแสงจังหน่อยครับ เอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องบัดนี้ ยางอ้อมสระมาครับ นี่กำลังหลอกให้หน้าให้นี่ขึ้นมาครับ ประมาณนี้ครับ เจ้า VOLVO โอ้ อ๋อแต่งคัน คิดว่านะใกล้สิแล้วแล้วครับเบิ่งจากลักษณะแล้ว งานน่าสิประมาณ 80-90% ได้แล้วครับตอนนี้ โอ้ แต่งมาแบบเบาๆครับ ขูดเอาเฉพาะหนาดินครับน้อยหนึ่งให้มันได้ระดับเดียวกันกับไฮลุ่มครับ โอ้ เอา ตอนถอยมีเสียงพร้อมครับ ถือว่าเป็นระบบ safety ครับความปลอดภัยครับ เตือนครับ เวลาถอย นิ่มๆครับ โอ้ แน่นเป็นแน่นแล้วครับแนวนี้ เอ้ย เอ้า ฝีมือขนาดเลยครับ เอา เป็นจังไดล่ะบัดนี้ จกอีกบ่หรือสิพอ โอ้ ไล่ขึ้นขั้นแล้ว อ้าว ว่าไง ไปแล้วครับ เอา ตอนนี้ก็ได้จกขึ้นใส่รถดำแล้วครับ น่าสิเอาฮอดเกือบจุคันทางรถบุแล้วครับนี่ แล้วก็สิพ่อคือ คนไกลๆครับแนวนี้ต้องเอาให้เต็ม ดินงามดีครับ เป็นดินโป่งเหลืองครับหรือว่าดิน ทรายเหลือง ปนตมจังหน่อยครับ ละเอียดดีครับนี่ถมที่ได้มากคักแบบนี้ครับ โอ้พอละ พอไหวขนาดเลยมันปลูกกีใหญ่ดีครับตาข้าวเดียวมันก็เต็มละ เอา นี่ครับซุ่มมันแล้วก็ประมาณนี้ครับ เอาเต็มปุกกี้ครับ ถอยเข้ามาลูกพี่ถอยเข้ามา <coughs> โอ้ เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ น่าสิพอแล้วครับเนี่ยเบิ่งเต็มอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว เต็มไหวขนาดเลย ดินกับมอนๆครับจกง่ายๆอยู่ซาเบิ่งแล้วครับ บ่ถึงกับหญ้าแห้งปานใด เบิ่งการดึงเข้าไปนี่ง่ายอยู่ครับ โอ้ เต็มผูกกี้ครับบรรยากาศทึ่งๆครับว่ามันเป็นยังไงครับ ในการดำของเพิ่นแล้วก็ รถไถดันดินครับ เคลียร์ดินครับตอนนี้ ไล่เบิ่งแนมเบิ่งให้มันเสมอครับ อ้าว ไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆ ตอนนี้งานประมาณ 80% แล้วครับ โอ้พ่อใหญ่เราสั่งให้เอามาไว้แจ้ในครับว่าซั่นครับ แล้วน่ะต้องให้รถมาดำเลย โอ้มาบ่ไหวดอก สั่งเขาไปถอยในแจ้เลย เอา ตอนนี้ก็ดัน สภาพอยากเก่าแล้วครับรถคันนี้รู้สึกว่า หลายปีแล้ว บ่ค่อยมีแห้งแล้ว ต้องใส่ความสามารถเทคนิคครับในการย่ำคาด เอา เบิ่งการดำของเพิ่น สั่งดำคือดีครับในแจมันอยากต่ำครับ พ่อใหญ่เราสั่งให้ลงมาอีกโอ้โห โอ้โห สิ่งออกไปเลยครับ <laughs> เอ้าไทยแหงสิ่งกว่าบานนี้ เออ แหงบ่อยากมีแล้วเว้ย คนแหงกว่ารถด้วยนี่ เอา เอา ได้อยู่ได้อยู่ จัดสอย่าง เอา เอาหัวหน้าเพิ่นสั่งถอยลงหันอีกครับ เก็บความเรียบร้อยครับ เก็บความเรียบร้อย กองเดียวเลยเอาให้หมด บ่ต้องย้ายว่าซั่นครับ ย้ายน้อยหนึ่งเว้ย เอา เบิ่งบรรยากาศครับทางนี้บัดนี้ เอา ลบมาเบิ่งข้างล่างอีกครับจังน้อยครับพี่น้อง โอ้ย เต็มปุกี้ครับ เรียบร้อยพ่ออีกแล้ว อู้ข้าวเดียว ระบบความปลอดภัยครับ safety ครับ ถอยต้องมีสัญญาณเลยครับนี่ ของVOLVOเพิ่น อ่ะผมเองก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณ สำหรับรถแมคโครครับทีมงานรถขุดทุกๆคน ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิป เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่อีกครับคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ